เมื่อกี้พูดถึง อาร์ เอ เอส ต่อเขาเรียกว่า Reticular Activating System เมื่อคุณมองหานะครับ คุณจะมองเห็น สมมติวันนี้นะ ใครไปที่ตามถนนนะ แล้วคุณลองสังเกตดูนะ สังเกตนะ รถคันสีอะไรดี คันสีแดงแล้วกันนะถ้าเกิดว่าคุณมองหารถคันสีแดงนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นรถอะไรเดียปอร์เช่แล้วกัน ปอร์เช่ก็ได้ ปอร์เช่คันสีแดงนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นรถปอร์เช่คันสีแดงปรากฏขึ้นมาในชีวิตของคุณจริงๆ อันนี้คือระบบ อาร์ เอ เอส นะ Reticular Activating System นะครับ เวลาที่คุณโฟกัสเรื่องของความสำเร็จ คุณก็จะเจอแต่เรื่องของความสำเร็จหมดเลย เวลาที่คุณโฟกัสเรื่องของ เอ็ม ซี เอ็น โฟกัสของเรื่องของการเล่น TikTok อย่างไรให้ได้รายได้ คุณก็จะเจอคนแบบเดียวกัน เพียบเลยนะครับ หรือบางทีคุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความล้มเหลว ถ้าเกิดว่าเป็นแบบประเภทแบบ เฮ้ย ลมพัดผ่านใบไม้ร่วงแล้วเราแบบนอยลงมา เราก็จะเจอแต่เพื่อนนอยๆ เราก็จะเจอแต่เพื่อนดราม่าดราม่า เราก็จะกลายเป็นแบบดราม่า addict นะฮะ ชีวิตมีแต่ดราม่าแล้วมันก็จะดึงดูดทำให้เราลงไปสู่กระแสไฟฟ้าต่ำ อาจจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ทำให้เราป่วยก็ได้นะฮะ และนี่ก็คือนะครับเบื้องต้นของกฎแรงดึงดูดนะ ไอชาร์ตเนี่ยผมเป็นคนคิดเองนะ แล้วก็ชาร์ตนี้นะ ที่เราแปะไว้ด้านหลัง แปะได้ไงก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ตั้งใจแปะด้วย แต่ว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก็เลยได้พูดเรื่องนี้นะครับ ในไลฟ์ของพวกเราทุกเช้าด้วยนะฮะ เรากวนตีนไม่มีใครกวนตีนกว่าเราแล้ว เฮ้ย
ไอ้มือกวงติงอ่ะ ไอ้กูตัวตวงติงอ่ะ ตูตวงติงตึงตึงตวงติงตู ตังตงตังตวงติงกระเตอตังตึงตึง